อยู่ อยู่ ทำไมลูกหืม หน้าตาอย่างเงี้ย หน้าตาอย่างเงี้ย แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ หืม อืม งอนเหรอไม่ได้ไปเที่ยวด้วยนะฮะ ฮะ งอนเหรออืม อืม ง้อไงเนี่ยฮะอืม อืม ไม่ได้ไปเที่ยวด้วยงอน งอน โอ้ย ขอดูหน้าหน่อยสิ ดูหน้าเต็มเต็มอ่ะ ดูหน้าเต็มเต็มอ่ะ มาให้ดูด้วย โอ้ยมาให้ดูด้วย โอ้ตัวหนึ่งงอนตัวหนึ่งเฉยๆนะลูกนะ กำลังนั่งดูว่ามันมีอะไรมั่ง ที่นี่มีอะไรให้เล่นได้มั่งนะ ที่นี่มีอะไรให้เล่นได้มั่งนะ เล่นอะไรดีนะ ยู ยูงอนอะไรอ่ะลูกฮะ
ข้ามาแล้ว
อืม
เออ ข้าไหม
อืม ยูงอนอะไร ดู งอน โอ้ย ทำไมลูกมา อร่อยนะ กินไหม
น่ารัก
งอน เนี่ย งอน มา โอ้ลูก โอ้ โอ้อยากไปเที่ยวสงกรานต์ด้วยอ่ะ มันบอกว่าอยากไปเที่ยวสงกรานต์ด้วยอ่ะ ไม่พาไป อืม อืม ทำไมอ่ะลูกอืม เราอยากไปเที่ยวสงกรานต์ด้วยเหรอ อืม อยากไปเที่ยวสงกรานต์ด้วยมันเปียกนะ โดนคนปะแป้งนะ ฮะ จริงๆ โดนคนปะแป้งเคยเห็นไหมอะ มีเด็กโดนปะแป้ง ต้องกลับมาอาบน้ำใหม่เลยนะ มอมแมมเลยนะ จริงๆ อืม จริงๆ อยู่บ้านดีกว่า อยู่บ้านดีกว่าจริงๆ จริงๆ มันเปียก มอม เปื้อน จริงๆ ไม่ต้องงอนหรอกเนาะ อืม เปลี่ยนที่นอนวันสองวัน แค่นั้นเอง ไม่เห็นมีอะไรเลย